สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Terraria แบบฟรีๆนะครับ ขั้นตอนแรก เข้าไปเลยที่ นี่ครับ พิมพ์ไปเลย Terraria เฮ้ย พิมพ์ผิด search แล้วก็กดเพิ่มเติม ครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เจอ 400 คะแนนเนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ ตอนแรกมันจะมีเนี่ยคะแนนมาให้0ครับ ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมีคำว่าเชื่อมต่อผ่าน Facebook เราก็จะได้ 500 คะแนนมาฟรีๆ แล้วก็กดดาวน์โหลดไป แต่ถ้าเราไปโหลดภาคเนี้ยครับ ภาคเนี้ย มันอาจจะเล่นไม่ได้ครับ ผมเคยลองเล่นอันเก่ามาละ มันเล่นไม่ได้เลย มันเด้งออกตลอดเลย ต้องมาอันนี้อันเดียวครับ เล่นได้ เล่นเจอกับ iPad ก็ได้ iPhone ก็ได้ Samsung Android ได้หมดเลยครับ ลองแล้ว เชื่อใจผมได้ เดี๋ยวผมจะให้เว็บที่เอาไว้ดาวน์โหลด Mobogenie ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ